สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบางไปสุภูทุกคนครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องลูกอีสานมักม่วนครับผม <laughs> นะครับผมเอ้าหลังจากที่ผมบ่ได้ลงคลิปไปหลายหลายมือนะครับผม บ่ได้อยู่นะครับผม <laughs> ไปเที่ยวนะครับผมก็กลับมาไปเที่ยวทางซุ้มแพพุ่นละนะครับผมทางอำเภอซุ้มแพทางขอนแก่นพุ่นนะเนาะ <laughs> นะครับเอ้ามื้อนี้กลับมาครับผม กลับมาพอพี่พ่อน้องนะครับจัดไปนะครับผมตามซื้อคลิปนั่นแหละนะครับ ขึ้นไล่ลำเพื่อนเดินซิ่งนะครับผมซึ่งผมว่า <laughs> นะครับคือต้นฉบับนี่เป็นของอาจารย์อาคมนะครับ เนาะอาจารย์อาคมเราเรียนไว้นะครับเราเรียนไว้ตั้งแต่ดนแล้วพี่น้องดนเติบแล้วครับไล่นี่นะครับตั้งแต่ชุดพินพ่อลูกนะครับพินพ่อลูกหนึ่งพุ่นละนะครับผมประมาณนั้นผู้ใดคันผู้ใดมีตลับนะครับผู้ใดมีแผ่น VCD นะโอ้ดีสุดยอดนะครับเพราะผมเสียเหรอ <laughs> นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีฟังใน YouTube ดูนะครับไปหาฟังเบิ่งกันเลยนะครับผมสำหรับผู้ใดเล่นเป็นแล้วกะบ่เป็นหยังพอถึงผู้ที่เล่นบ่ทันได้เป็น เฮามา เรียนรู้กันมือนี้กันแล้วกันนะครับผมสำหรับไลน์ การเราขึ้นมันเป็นไลน์เนาะขึ้นไลน์ลำเพลินเดินซิ่งนะแบบอาจารย์อาคม นะครับที่เราเรียนไว้ ผู้ใด บ่ฮู้จักว่าขึ้นแนวไหนผมสิเรียนให้ฟังก่อน นะครับผม ผมก็บ่ได้เรียนดนแหละนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับ ตั้งสายพินขึ้นครับ A minor มีลามีครับ โอ้ล่มเลยพี่น้องอย่าฝ้าวดีเถอะบอกก่อน <laughs> อากาศหนาวครับพี่น้องหนาวหลายมื้อละหนาว 2-3 มื้อแล้วนะครับแต่มื้อคืนนี่หนาวอีหลีหนาวแห้งนะครับต่อเนื่องมาฮอดมื้อนี้นะครับผมแล้วก็มื้อนี้ล่มนะครับล่มก็ล่มหลายมื้อแล้วล่ะแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าล่มเป็นพิเศษเหลือเกินนะครับผมเนาะนะใครมีเสียงลมแน่ก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเอาบรรยากาศธรรมศาสตร์นะครับนั่งอยู่ให้หน้าเด้อเนี่ยนะครับผมเนาะเอ้า เดี๋ยวผมสิเรียนให้ฟังก่อนปีกกระเสีย <laughs> เดี๋ยวไปหาขวดนมมาตัดนะครับผมโอ้ยผมก็เงินอยู่นะครับเอ้านะครับ นี่นะครับเล่นแบบนี้นะครับผม ส่วน สไตล์การเล่นก็แล้วแต่ไผมันแต่ว่าโน้ตก็สิประมาณนี้นะผู้ลางคนก็รอบแรกก็ ตัวนี้ก็แล้วแต่สไตล์ไผมันนะครับ แต่ว่าผมสิบอกโน้ตคร่าวๆ เอาบ่แม่นโน้ตคร่าวๆ โน้ตตรงๆ ให้ก็แล้วกัน แล้วแต่เฮาสิไปอะแดป แล้วแต่เฮาสิไปจัดการนะครับ ว่าเฮาสิเล่นมักเล่นแนวใดนะครับ อ่ะ มาฟังกันเลยนะครับ ผมก็แปลกอยู่เด้พี่น้อง คันผมบ่ตั้งกล้องรถก็บ่เที่ยวเด้ <laughs> คือตาหงึดเนาะ <laughs> ผมนั่งอยู่ตั้งโดนนะครับ ก็บ่มีรถเที่ยว <laughs> แต่พอผมเปิดกล้องปั๊บรถ ตอนนั้นเอาแล้ว วุ่นวายอยู่นั่นแล้ว เอา คันจั่งใดก็ขอโทษขออภัยกันแล้วกันนะ สำหรับเสียงรบกวนรอบข้างต่างๆ ถือซะว่าเป็นบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติกันแล้วกันเนาะ นะครับ เอ้า มาฟังกันแล้วกันนะครับ สำหรับโน้ตนะครับ โน้ตเนาะ เอาท่อนนี้ก่อนนะครับผม โน้ตก็คือ ลา <coughs> เทียบเคียงก่อน โล เทส เทส โอเค ลา ลา ที โด ที ลา ที โด ที ดา ลา ที โด ที ลา ที นะครับผม นะ ฟังเด้อ ลา ลา ที โด ที ลา ที โด ที ลา ที โด ที ลา ที นะครับ เอา จดเอาพี่น้อง ลา ลา ที โด ที ลา ที โด ที ลา ที โด ที ลา ที อีกรอบครับ ลา ลา ที โด ที ลา ที โด ที ลา ที โด ที ลา ที ทันบ่ครับ ทันบ่ ลา ลา ที โด ที ลา ที โด ที ลา ที โด ที ลา ที นะครับผม สองรอบนะครับ เล่นสองรอบนะครับ สิเป็น นะครับ ลา ลา ที โด ที ลา ที โด ที ลา ที โด ที ลา ที ลา ลา ที โด ที ลา ที โด ที ลา ที โด ที ลา ที นะครับผม ฟังนะครับ ลา ลา ที โด ที ลา ที โด ที ลา ที โด ที ลา ที ลาลาทีโดทีลาทีโดทีลาทีโดทีลาทีนะครับได้ปะครับ <coughs> เอาลองเบิ่งนะครับ ลาลาทีโดทีลาทีโดทีลาทีโดทีลาที ลาลาทีโดทีลาทีโดทีลาทีโดทีลาทีนะครับผมลองเบิ่งนะครับ <coughs> อีกรอบนะครับ ตั้งเลยหรอปะนี่ <laughs> นะครับ นะครับผมลาลาทีโดทีลาทีโดทีลาทีโดทีลาที ลาลาทีโดทีลาทีโดทีลาทีโดทีลาที เนาะได้แล้วไปต่อนะครับก็จะเป็น มีมีซอนมีมีซอนเล นะครับ มีมีซอนมีมีซอนเล <laughs> กันมาตั้งกล่องกับพี่รถพาดนี่หลีเนาะพี่น้อง <laughs> นะครับอ้าว มีมีซอนมีมีซอนเลนะครับผมลองเบิ่งนะครับ <coughs> มีมีซอนมีมีซอนเล ให้มันได้เสียงนี่ ต่อไป จากมีมีซอนมีมีซอนเลก็เป็น เลมีเลเลมีโด มีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโด นะครับมันสิเป็นโน้ตต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเอาเป็นวรรคก่อนนะครับ มีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโด นะครับผม ลองมือนะครับได้บ่ มีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโด นะครับ มีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโดนะครับผม ได้บ่ครับ นะครับ มีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโด นะครับได้แล้วต่อ โดเลที โดเลโดเอ้ยโดเลโดมีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโดโดเลทีโดลา เอาใหม่นะครับซาซา มีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโดโดเลทีโดลานะครับผม มีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโดโดเลทีโดลา นะครับ มีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโดโดเลทีโดลา ทันไหมครับ อีกรอบนะครับ มีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลเลมีโดโดเลทีโดลา นะครับผม มีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโดโดเลทีโดลา นะครับผมทีนี้เอามาต่อกัน ก็จะเป็น ลา ลาทีโดทีลาทีโดทีลาทีโดทีลาที ลาลาทีโดทีลาลาทีโดโดทีลาทีโดทีลาที มีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโดโดเลทีโดลา เรียนสองรอบตัวนี้ก็เรียนสองรอบ มีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโดโดเลทีโดเลทีโดลา ตัวนี้ก็สองรอบกันนะครับเรียนวรรคละสองรอบนะครับ ลา ลาทีโดทีลาทีโดทีลาทีโดทีลาทีนี่ก็สองรอบแล้วก็มีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโดโดเลทีโดลานี่ก็สองรอบนะครับผมเข้าใจเนาะ นะครับแล้วก็เป็นจากตัวนี้แล้วนะครับมีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโดโดเลทีโด โดเลโดเลทีโดลากลับมาเป็น โน้ตยังไงนะครับมี เลโดทีลาซอนลาโดมีซอนลา ทันไหมครับ ซาซามี เลโดทีลาซอนลาโดมีซอนลา นะครับผม ลองเบิ้งนะครับ ลองเบิ้ง นี่เอามาเชื่อมกันมันก็สิเป็น ลาลาทีโดทีลาทีโดทีลาทีโดทีลาที ลาลาทีโดทีลาทีโดทีลาทีโดทีลาที มีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโดโดเลทีโดลา มีมีมีซอนมีมีซอนเลเลมีเลเลมีโดโดเลทีโดลามี เลโดทีลาซอนลาโดมีซอนลา พอเขาได้บงนี้แล้วมันก็สิเขาไล่นะครับก็ไล่เป็น ตัวนี้กับผ้าเลยมาแล้วโดลาซอมีเลมีลาซอมีเลโดลาซอลานะครับผม โอ้ ผมฮู้แล้ว เป็นหยังรถคือมาหลาย ตำรวจตั้งด่านอยู่ถนนใหญ่ครับ <laughs> โอ้ย นะครับ ผมก็ว่าอยู่ รถคือเที่ยวหลายแท้ มื้อนี้บ่ได้แท้ว่าตำรวจตั้งด่านพี่น้องครับ เอ้า บ่ว่ากันพี่น้อง ทางเส้นหน้าผมมันเป็นทางอะไรที่ว่า ไอ้หลบด่านได้นะครับ หลบด่านได้นะครับผม อ๋อ บ่ได้แท้ แนมไปผมก็ว่า เอ้า รถจะได้มาหลายผิดสังเกตแท้วะ บ่ได้แท้รถตำรวจเข้าตั้งด่านนะครับ <laughs> โอ้ย มา เอา โอเคนะ อ้าว พี่น้อง คือสิโอเคแล้วเนาะครับเนาะ คือสิบ่ทวนอีกหรอกนะครับผม พี่น้องรีเบิ่งเอาเด้อบัดนี้เด้อ นะครับผม เสียงรถก็วุ่นวันวุ่นวัน เสียงลมก็ อู้ มาเลขเคียงข้างนะครับผม <laughs> เอาเป็นว่านะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกัน หวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง บ่น้อยก็หลาย บ่หลายก็น้อย สำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับผู้ใดเป็นแล้วก็ผ่านไป ผู้ใดที่เว้าถึงผู้ที่ทันได้เป็นนะครับผม ก็น่าจะเป็นประโยชน์ บ่หลายก็น้อย บ่น้อยก็หลายนะพี่น้องเนาะ นะครับผม ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยกันก็แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดนั่นล่ะนะครับผม เพื่อเป็นแรงอกแรงใจให้ผมลูกอีสานมักม่วนได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ สำหรับอยากได้อีหยังขอมานะครับผม สำหรับผู้ที่ขอจดหมายสามซอง ผมเคยเล่นไว้แล้วนะครับ ลองไปพิมพ์หาเบิ่งนะครับผม ลองไปพิมพ์หาเบิ่งจดหมายสามซอง ลูกอีสานมักม่วนก็ขึ้นดอกนะครับผม ผมเฮ็ดไว้ละเป็นปีละนะครับผม <laughs> นะครับ สำหรับเพลงฮักบ่าวเมียป๋านี่ผมก็เฮ็ดไว้แล้วนะครับผม กลับไปหาเบิ่งได้นะครับผม แล้วก็อิหยังอีกล่ะ หลายละ ผม ส่วนที่ขอมาผมก็จื่อบ่ได้นะครับ ลางเทื่อก็ เอาเป็นว่าเม้นเข้ามาคุยกันใหม่นะครับผมนะ แต่ผมเฮ็ดได้เดี๋ยวผมเฮ็ดให้นะครับ ผมเฮ็ดบ่ได้ก็ค่อยว่ากันนะครับผม ขอบคุณแล้วกันสำหรับที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ